ประชาชนเล่าให้ดิฉันฟังว่าเจ้าหน้าที่รัดเหล่านี้นะคะเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเข้ามารีดไถแล้วก็เข้ามาเก็บสวยมาไถาทองพม่าค่ะมาไถาแหวนไถต้มหูไถสร้อยที่เขาใส่นะคะถ้าไม่ถอดให้เนี่ยก็เดือดร้อนมีการข่มขู่สารพัดคนไทยก็ต้องอยู่แบบตั้งคําถามค่ะว่าจะจัดการกี่โมงรัฐบาล นะคะจะจ,จ,จัดการเรื่องนี้กี่โมงคนพม่าที่โดนลิดไถ่ไม่เว้นแต่ละวันรัฐบาลกรุณาที่จะเข้ามาบังคับใช้กฎหมายด้วยค่ะเพราะว่าอยากให้จัดเก็บภาษีของเขานะคะให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยให้คุ้มค่ากับที่เขามาใช้ทรัพยากรบ้านเราไม่ใช่ปล่อยปะละเลยนะจนคนไทยเนี่ยเดือดร้อนแต่ผู้มีอิพธิพนหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐที่มาลีดไถ่เก็บสวยเนี่ยกินสวยกันจนจน,จนพวงกลางที่เรียกลูกค้ากันเป็นภาษาพมา่าทั้งตลาดค่ะมีป้ายโฆษณานะคะเป็นภาษาพม่าร้านรวงในตลาดเป็นภาษาพม่าทั้งหมดดิฉันได้รับการร้อง เรียนค่ะจากคนในพื้นที่ว่ามีแรงงานพม่าเป็นเจ้าของแผงขายของซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องห้ามนะคะสำหรับแรงงานต่างด้าวยังไม่ได้รับอนุญาตให้ทำค่ะชนกสีนอกผู้แทนชาวบางบอนจอมทองหนองแขม พ <IP> one, like ักประชาชนเขตบางบอนของดิฉันค่ะมีตลาดที่เขาเรียกกันว่าตลาดพม่าบางบอนซึ่งมีทั้งคนไทยและคนพม่าตั้งแผงขายของค่ะมีแรงงานพม่ามาใช้บริการเยอะมากนะคะเยอะขนาดที่เรียกลูกค้ากันเป็นภาษาพม่าทั้งตลาดค่ะมีป้ายโฆษณานะคะเป็นภาษาพม่าร้านรวงในตลาดเป็นภาษาพม่าทั้งหมดนะคะและดิฉันได้รับการร้องเรียนค่ะจากคนในพื้นที่ว่ามีแรงงานพม่าเป็นเจ้าของแผงขายของซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องห้ามนะคะสาหรับ แรงงานต่างด้าวยังไม่ได้รับอนุญาตให้ทาค่ะเออมื่อไปลงพื้นที่ค่ะในในตลาดเนี่ยดิฉันถามคนไทยที่ขายของอยู่ในนั้นว่าแผงข้างๆที่แหกปากตะโกนนะคะขายของกันอยู่เป็นภาษาพมา่าเนี่ยเป็นเจ้าของแผงหรือว่าเป็นลูกจ้างนะคะคนไทยบอกดิฉันว่าไม่กล้าตอบค่ะเพราะว่าบอกไปแล้วกลัวที่จะเดือดร้อนนี่มันตลาดหรือว่ามันแหล่งซ่องสุมอะไรคะทำไมคนไทยจะตอบคาถามแค่นี้ยังต้องกลัวท้ามถ่านเมื่อดิฉันเดินเข้าไปค่ะพบกับป้ายนี้บอกว่าห้ามถ่ายรูปนะคะห้ามถ่ายวิดีโอ ถ้าจะถ่ายเนี่ยต้องขออนุญาตก่อนนะคะคือคําถามคือทําไมถึงต้องห้ามเพราะว่าตลาดทั่วไปเนี่ยก็ต้องอยากให้มีการโปรโมทต,ตลาดควรจะได้ไปซื้อขายของกันเยอะๆถูกไหมคะซึ่งดิฉันก็โทรไปนะคะขออนุญาตว่าอยากจะเข้ามาถ่ายร็อกนะคะพื้นที่ในตลาดเพื่อที่จะทําการโปรโมท บอกไป2อาทิตย์นะคะโทรไปยังไม่ได้รับการติดต่อกลับที่แปลกมากๆไปกว่าน,นั้นคะ่ะรรท่ามธานออพอแจ้งเจ้าหน้าที่รัฐนะคะตอมอหรือตำรวจเข้ามาตรวจแล้วเนี่ยพอตรวจก็พบการกระทำผิดอยู่เนืองๆนะคะแต่กลับกลายเป็นว่าแทนที่จะบังคับใช้กฎหมายค่ะประชาชนเล่าให้ดิฉันฟังว่าเจ้าหน้าที่รัฐเหล่านี้นะคะเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเข้ามารีดไถแล้วก็เข้ามาเก็บสวยมาไถาทองพม่าค่ะ ถ่ายแหวนไถต้มหูถายสร้อยที่เขาใส่นะคะถ้าไม่ถอดให้เนี่ยก็เดือดร้อนมีการข่มขู่สารพัดการกระทําที่อุกอาจทั้งหมดนี้ค่ะเกิดขึ้นโดยมีสิ่งนี้อยู่ข้างๆค่ะท่านประธานเป็นจุดตรวจของสอนอบางขุนเทียนนะคะดิฉันอยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบด้วยค่ะดิฉันไม่อยากทําให้ใครเดือดร้อนแต่ว่าถ้ามันไม่ทําตามกฎหมายก็ต้องจัดการเพราะว่าคนไทยนะคะเดือดร้อนแน่นอนว่าดิฉันเข้าใจหัวอกของผู้ประกอบการที่ต้องการแรงง,งานและก็เข้าใจปัญหาการสู้รบในพม่าดีค่ะว่ากระทบกับชีวิตของพวกเขาแต่ การที่ภาครัฐนะคะปล่อยปะละเลยแบบนี้มันกระทบกับชีวิตของทุกคนและคนไทยก็ต้องอยู่แบบตั้งคําถามค่ะว่าจะจัดการกี่โมงรัฐบาล นะคะจะจะจัดการเรื่องนี้กี่โมงคนพม่าที่โดนรีดไถ่ไม่เว้นแต่ละวันนะคะรัฐบาลกรุณาที่จะเข้ามาบังคับใช้กฎหมายด้วยค่ะเพราะว่าอยากให้จัดเก็บภาษีของเขานะคะให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยให้คุ้มค่ากับที่เขามาใช้ทรัพยากรบ้านเราไม่ใช่ปล่อยปะละเลยนะคะจนคนไทยเนี่ยเดือดร้อนแต่ผู้มีพลหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐที่มารีดไถ่เก็บสวยเนี่ยกินสวยกันจนจน,จนพวงกลางค่ะท่านประธานขอบคุณค่ะครับ